ในโลกที่ความหรูหรากำลังถูกนิยามใหม่อยู่เสมอ ความสง่างามไม่ได้เปล่งเสียงด้วยสีสันฉูดฉาดหรือการออกแบบที่หวือหวาอีกต่อไป แต่มันกระซิบผ่านรายละเอียดงานฝีมือและออร่าที่แฝงอยู่และในใจกลางของโชว์รูมสุดหรูแห่งหนึ่ง ยานยนต์ที่สะท้อนปรัชญาแห่งความหรูหรานั้นได้ยืนหยัดอยู่อย่างสง่างาม ลิมูซีนสีดำปี 2026 คันนี้ไม่ใช่แค่รถยนต์แต่เป็นคำประกาศ แห่งพลังความประณีตและคลาสที่ไร้กาลเวลา ตั้งแต่วินาทีแรกที่คุณได้เห็นรถคันนี้ คุณจะสัมผัสได้ถึงความน่าเกรงขามที่แผ่ซ่านออกมา ภาพจากมุมมองด้านหน้าที่สมบูรณ์แบบเผยให้เห็นความกว้างสง่างามและฝากระโปรงหน้าที่โค้งเว้าด้วยความตั้งใจ กระจังหน้าประดับด้วยโครเมียมเงางาม ผสานเข้ากับระบบไฟหน้าเลดล้ำสมัย ทุกดวงไฟเหมือนเป็นผลงานศิลปะของตัวเอง ทุกเส้นทุกโค้งถูกออกแบบมาอย่างมีจุดมุ่งหมาย ไม่ใช่เพื่อความดุดันแต่เพื่อแสดงออกถึงความมั่นใจในแบบผู้ดี สีดำเงางามของตัวรถสะท้อนแสงไฟนุ่มนวลภายในโชว์รูม เสมือนกระจกมันวาวที่เผยความพิถีพิถันในทุกตารางนิ้วขององค์การออกแบบ นี่ไม่ใช่แค่สีที่คุณเลือกแต่มันคือสีที่เลือกคุณสีที่สื่อถึงความลึกลับมั่นใจและหรูหราโดยไม่ต้องเอื้อนเอ่ยคำใด เมื่อเรามองจากด้านหลังลำตัวที่ยาวสง่างามของลิมูซีนก็ยิ่งโดดเด่นมากขึ้น มุมมองจากด้านหลังอย่างสมบูรณ์แบบเผยให้เห็นไฟท้ายแบบเลดที่เรียงยาวสร้างความรู้สึกขององค์การเคลื่อนไหวแม้ในขณะจอดนิ่ง ดีไซน์ท้ายรถถูกออกแบบอย่างสะอาดตาและปราณีต่อ ตราสัญลักษณ์ของแบรนด์นั้นแสดงออกอย่างเรียบหรู ให้การออกแบบพูดแทนคำพูดไม่มีส่วนเกินไม่มีความเยิ่นเย้อมีเพียงความไหลลื่นของสายตาอย่างต่อเนื่อง ท่อไอเสียแบบโครเมียมและสปอยเลอร์เล็กๆบ่งบอกถึงสมรรถนะโดยไม่ละทิ้งความสง่างาม แต่มุมมองที่ตราตรึงที่สุดคงไม่พ้นมุมจากโดรนที่มองจากด้านบน ภาพมุมสูงของลิมูซีนสีดำปี 2026 คันนี้เผยให้เห็นถึงความยาวที่ทรงอำนาจ มันไม่ใช่แค่พาหนะแต่มันคือห้องรับรองส่วนตัวที่เคลื่อนที่ได้ สัดส่วนที่สมบูรณ์จากหัวจรดท้าย เส้นสายอันสมดุลที่วางตัวอย่างลงตัวบนพื้นหินอ่อนในโชว์รูมทำให้รถคันนี้เปรียบเสมือนประติมากรรมเคลื่อนที่ งานสถาปัตยกรรมที่กลมกลืนกับความสง่างามในทุกองศา โชว์รูมสุดหรูเองก็มีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างประสบการณ์นี้ มันไม่ใช่แค่สถานที่แต่มันคือบรรยากาศผนังกระจกสูงจากพื้นจรดเพดานเปิดให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาอย่างนุ่มนวล ขับเน้นเส้นโค้งของตัวรถอย่างวิจิตร พื้นหินอ่อนแชนเดเลียคริสตัลและการตกแต่งที่เรียบง่ายแต่หรูหราสะท้อนความใส่ใจในทุกรายละเอียด ทุกองค์ประกอบถูกคัดสรรมาเพื่อให้ลิมูซีนคันนี้เป็นศูนย์กลางของศิลปะแห่งยนตรกรรมยุคใหม่ และสิ่งที่ทำให้รถคันนี้แตกต่างอย่างแท้จริง คือภายในห้องโดยสาร เมื่อเปิดประตูคุณจะรู้สึกราวกับได้ก้าวเข้าสู่อีกโลกหนึ่ง ยินดีต้อนรับสู่ภายในของลิมูซีนสีดำ ปี 2026 สวงสวรรค์ที่ออกแบบมาเพื่อมอบความผ่อนคลาย ความเป็นส่วนตัวและความน่าประทับใจเบาะนั่งหุ้มหนังแท้ระดับพรีเมียม ถูกตัดเย็บอย่างประณีตจนไร้ที่ติ เสมือนชุดสูทตัดพิเศษจากช่างฝีมือชื่อดัง การตกแต่งภายในประกอบด้วยไม้แท้ อลูมิเนียมขัดเงาและไฟเลดที่เปลี่ยนสีได้ตามอารมณ์สร้างบรรยากาศหรูหราอย่างไร้ที่เปรียบ ผู้โดยสารจะได้สัมผัสประสบการณ์ดิจิทัลสุดล้ำ หน้าจอสัมผัสแบบพาโนรามา2จอที่ควบคุมทุกสิ่งตั้งแต่ความบันเทิงอุณหภูมิไปจนถึงแสงภายในห้องโดยสารพร้อมด้วยผู้ช่วย AI อัจฉริยะที่สั่งงานด้วยเสียงได้ในทันที ระบบเสียงระดับโรงภาพยนตร์ที่ติดตั้งทั่วห้องโดยสารให้เสียงคมชัดราวกับอยู่ในการแสดงสด สำหรับผู้ที่ต้องการมากกว่านั้น ภายในยังมีมินิบาร์แบบเย็นพื้นที่วางขาแบบขยายได้โต๊ะทำงานแบบพับเก็บได้และฉากกั้นพร้อมจอ OLED สำหรับความเป็นส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารนักการเมืองหรือดาราระดับโลกรถคันนี้ถูกสร้างมาเพื่อให้ความรู้สึกไม่ใช่แค่ความสบาย แต่เป็นความสำคัญ ทุกสิ่งทุกอย่างภายในรถถูกออกแบบมาเพื่อผู้ที่เข้าใจว่าความหรูหราที่แท้จริงอยู่ในรายละเอียด ตั้งแต่สัมผัสของวัสดุความเงียบที่แทบจะสมบูรณ์ในขณะขับขี่ จนถึงการเชื่อมต่อระหว่างมนุษย์และเทคโนโลยีได้อย่างไร้รอยต่อ มันคือพื้นที่ที่ธุรกิจและการผ่อนคลายสามารถอยู่ร่วมกันได้ ที่ซึ่งทุกการเดินทางกลายเป็นประสบการณ์ และทุกประสบการณ์ยากจะลืมเลือน ใต้ฝากระโปรงหน้าคือขุมพลังไฮบริดอันล้ำสมัยที่มอบการขับขี่ที่เงียบ ลื่นไหลและทรงพลังไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือทางไกล การเดินทางในลิมูซีนคันนี้คือการล่องลอยอย่างมั่นคงและนุ่มนวล เพราะรถคันนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อโชว์เพียงความงาม แต่มันถูกสร้างมาเพื่อให้ผู้โดยสารสัมผัสถึงความเหนือระดับอย่างแท้จริง ในยุคที่ความหรูหราไม่ใช่เรื่องของความมากเกินไปอีกต่อไป แต่มันคือเรื่องของความสมบูรณ์แบบ และลิมูซีนสีดำปี 2026 คันนี้คือสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบนั้น มันไม่จำเป็นต้องพูดอะไรไม่จำเป็นต้องเรียกร้องความสนใจ มันแค่ยืนอยู่ในคลาสของตัวเองด้วยรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น ภายในที่พิถีพิถันและประสบการณ์ที่ไร้ที่ติ หากคุณคือคนหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับความมั่นใจอันเงียบสงบ ความหรูหราที่ไร้การโอ้อวดและนวัตกรรมที่อยู่เหนือความคาดหมาย ลิมูซีนคันนี้ไม่ใช่แค่รถที่คุณชื่นชม แต่มันคือตัวสะท้อนตัวตนของคุณ เพราะในโลกของความหรูหรา นี่ไม่ใช่แค่การเดินทาง แต่มันคือ การมาถึง